สวัสดีค่ะเด็กๆนะคะ วันนี้ครูแหม่มมีกิจกรรม มาให้นักเรียนได้เรียนรู้ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้คุณครูแหม่มก็มีเพลงมาฝากเด็กๆ ให้เด็กๆลอง ร้องและปฏิบัติตามนะคะ นะคะ แปรงสีแปรงฟัน ฟันหนูสวยสะอาดดี แปรงขึ้นแปรงลงทุกซี่สะอาดดีเหมือนหนูแปรงฟัน ลองได้ไหมคะ และทำได้ไหมคะ ลองร้องดูและลองทำดูนะคะ วันนี้นะคะเด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับการล้างหน้าแปรงฟันนะคะเด็กๆพอจะทราบไหมคะว่า เราเนี่ยจะแปรงฟันในตอนไหนเวลาไหนบ้างคะ ค่ะเวลาตอนเช้ากับตอนไหนคะตอนเย็นค่ะ นะคะ แล้วถ้าเราแปรงฟันตอนเที่ยงได้ไหมคะ ค่ะได้ค่ะนะคะเพื่อสุขภาพปากและฟันของเด็กๆเองนะคะ ถ้าเราไม่สามารถที่จะแปรงฟันตอนเที่ยงได้ นะคะเราก็ควรปฏิบัติโดยการ บ้วนปากนะคะบ้วนปาก เพื่อที่จะให้เศษอาหารที่ตามซอกฟันเนี่ย นะคะ หลุดออกนะคะ ทีนี้ก่อนที่เราจะแปรงฟันก่อนที่จะเราล้างหน้าแปรงฟันเนี่ย เด็กๆพอจะทราบไหมคะว่า อุปกรณ์ในการแปรงฟันเนี่ยมีอะไรบ้าง เด็กๆพอจะทราบไหมคะไหนลองบอกคุณครูแหม่มสิคะ ค่ะ อันดับที่หนึ่ง มีอะไรคะค่ะแปรงสีฟันค่ะ แปรงสีฟันนะคะที่สำคัญคือแปรงสีฟันแปรงสีฟันนี้สำหรับมีสำหรับเด็กและก็สำหรับผู้ใหญ่นะคะมีแปรงสีฟัน อันที่สองละคะ ค่ะยาสีฟันนะคะยาสีฟัน นะคะยาสีฟันด้วยอะไรอีกคะ ค่ะแก้วน้ำนะคะแก้วน้ำ สำหรับ ใส่น้ำนะคะแก้วน้ำแล้วอะไรอีกคะ อะไรอีกคะผ้าเช็ดหน้าผ้าเช็ดหน้านะคะสำหรับ พอเราแปรงฟันเสร็จแล้วเนี่ยล้างหน้าเสร็จแล้วเนี่ยเราสามารถใช้ผ้าเช็ดหน้านี้เช็ดปากเช็ดหน้านะคะ นะคะ ทีนี้ก่อนที่เราจะ แปรงฟันก่อนที่เราจะแปรงฟันนะคะเรารู้จักแล้วว่าอุปกรณ์ มีอะไรบ้างนี้เด็กๆคุณครูจะนะคะแนะวิธี การปฏิบัติ แปรงฟันถูกวิธีนะคะ นักเรียนดูเด็กๆดูและก็นำไปปฏิบัติตามนะคะ นะคะ นี่คุณครูจะมี นะคะนี่ นะคะฟันจำลองนะคะฟันจำลอง นะคะฟันจำลอง อันดับขั้นที่หนึ่ง นักเรียนนำแปรงสีฟันเนี่ยนะคะ บีบยาสีฟัน บีบยาสีฟันพอบีบยาสีฟันเสร็จแล้วนะคะวิธีขั้นตอนที่หนึ่งนักเรียนนี่ฟันแบบนี้นะคะแปรง นะคะ แปรง นะคะแปรงก่อน ข้างบนซี่ข้างบนนะคะฟันซี่ข้างบนเนี่ยนักเรียนใช้แปรงเนี่ยปัดลง นะคะปัดลงทั้งด้านในและด้านนอกนะคะ แปรงอย่าแรงลูกแปรงเบาๆนะคะ ส่วนด้านล่างเนี่ยปัดขึ้นนะคะปัดขึ้น ปัดขึ้นนะคะและแปรงทั้งด้านในด้านในและด้านนอก นะคะด้านข้างด้วยแปรงนะคะแล้วก็อ้าปากนะคะอ้าปาก พอแปรงข้างหน้าแล้วเราต้องแปรงด้านในด้วยนะคะเราต้องแปรงด้านในแปรงด้านในด้วยค่ะแปรงด้านในนะคะเหมือนกันเลยค่ะด้านในเนี่ย ถ้าข้างล่างเราก็ปัดขึ้นนะคะตามซอกฟันตามที่ฟันนะคะด้านบนก็ปัดลงนะคะปัดลง ปัดนะเวลาแปรงให้นานหน่อยนะคะ แปรงให้นานหน่อย พอแปรงเสร็จแล้วเราก็ต้องแปรงอีกนะคะแปรงนะคะแปรงแบบนี้ ด้านบนด้านล่างปัดขึ้น ด้านบนปัดลงนะคะแล้วก็ตามด้านข้างด้านข้างก็เหมือนกันด้านในก็เหมือน ด้านข้างทั้งสองข้างแล้วก็ด้านในนะคะ นี่คือการแปรงฟันอย่างถูกวิธีนะคะ เด็กๆเมื่อได้ดูนะคะลองไปปฏิบัติตามนะคะลองไปปฏิบัติดู ว่าทำได้หรือเปล่านะคะ แล้วก็ ส่งคลิปนะคะ มาให้คุณครูแหม่มด้วยนะคะ นะคะ นะคะ ทีนี้เรามาทบทวนก่อน นะคะเรามาทบทวนอีกครั้งหนึ่งเรามาสรุปอีกครั้งหนึ่งนะคะการล้างหน้าแปรงฟันเราทำได้2 ครั้งนะคะอย่างน้อยวันละ2 ครั้งคือตอนไหนคะค่ะตอนเช้าและก็ตอน เย็นนะคะ นะคะตอนเช้าและตอนเย็นนะคะ ครั้งต่อไปเราก็พบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงดาวีนาสหารดิตค่ะ วันนี้ หนูจะมาแปรงฟันค่ะ อันที่หนึ่ง ยาสีฟัน อันที่สองแปรงฟัน อันที่สามแก้วน้ำค่ะ เอาเริ่มกันเลยนะคะ
ตื่นเช้ เราแปรงฟันกินอาหารแล้วเราแปรงฟัน ก่อนนอนเราแปรงฟัน ฟันสะอาดสวยเป็นเงางาม แปรงฟันที่ถูกวิธีดูสิต้องแปรงขึ้นลง แปรงฟันที่ถูกวิธีดูสิต้องแปรงขึ้นลงตื่นเช้าเราแปรงฟันกินอาหารแล้วเราแปรงฟัน ก่อนนอนเราแปรงฟัน ฟันสะอาดสวยเป็นเงางาม แปรงฟันที่ถูกวิธีดูสิต้องแปรงขึ้นลง แปรงฟันที่ถูกวิธีดูสิต้องแปรงขึ้นลงตื่นเช้าเราแปรงฟันกินอาหารแล้วเราแปรงฟัน ก่อนนอนเราแปรงฟัน ฟันสะอาดสวยเป็นเงางาม แปรงฟันที่ถูกวิธีดูสิต้องแปรงขึ้นลง แปรงฟันที่ถูกวิธีดูสิต้องแปรงขึ้นลงตื่นเช้าเราแปรงฟันกินอาหารแล้วเราแปรงฟัน ก่อนนอนเราแปรงฟัน ฟันสะอาดสวยเป็นเงางาม แปรงฟันที่ถูกวิธีดูสิต้องแปรงขึ้นลง แปรงฟันที่ถูกวิธีดูสิต้องแปรงขึ้นลงตื่นเช้าเราแปรงฟันกินอาหารแล้วเราแปรงฟัน ก่อนนอนเราแปรงฟัน ฟันสะอาดสวยเป็นเงางาม แปรงฟันที่ถูกวิธีดูสิต้องแปรงขึ้นลง แปรงฟันที่ถูกวิธีดูสิต้องแปรงขึ้นลง อาหารแล้วเราแปรงฟัน ก่อนนอนเราแปรงฟัน ฟันสะอาดสวยเป็นเงางาม แปรงฟันที่ถูกวิธีดูสิต้องแปรงขึ้นลง แปรงฟันที่ถูกวิธีดูสิต้องแปรงขึ้นลงตื่นเช้าเราแปรงฟันกินอาหารแล้วเราแปรงฟัน ก่อนนอนเราแปรงฟัน ฟันสะอาดสวยเป็นเงางาม แปรงฟันที่ถูกวิธีดูสิต้องแปรงขึ้นลง แปรงฟันที่ถูกวิธีดูสิต้องแปรงขึ้นลงตื่นเช้าเราแปรงฟันกินอาหารแล้วเราแปรงฟัน ก่อนนอนเราแปรงฟัน ฟันสะอาดสวยเป็นเงางาม แปรงฟันที่ถูกวิธีดูสิต้องแปรงขึ้นลง แปรงฟันที่ถูกวิธีดูสิต้องแปรงขึ้นลง
ขอบคุณค่ะ